ครับ สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ มาฮอดแล้วนะครับ มาฮอดแล้ว อีหลีน่านะครับ อีหลีน่านะครับ ของอ้ายก้องห้วยไร่ครับ อีหลีน่า เบิ่งครับ มาฮอดแล้ว โอ้ย สุดยอด พอดีผ่านมาทางนี้ครับ เห็นพอดีนะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ สนามอีหลีน่านะครับ อีหลีน่าครับ ห้วยไร่อีหลีน่าครับ อีหลีน่า ห้วยไร่อีหลีน่า มาฮอดแล้วเด้อครับ อ้ายชาย โอ้ย สุดยอด FC FC สุดยอด สุดยอด มาฮอดแล้วครับ สุดยอดมากเลย พู้นนะ คือสังเกตตัวนี้ครับ สังเกตตัวนี้ อ๋อ คือกันเลย คือกันเลย พู้นแล้ว มาฮอดแล้วครับ มาฮอดแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเด้อ อ้ายก้องห้วยไร่ ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยครับ ครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ สุดยอดเลย